ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกอยู่ในชุมชน ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว สนใจรีบๆมาจับมาจองกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะอูจะพามาชมที่ดินแปลงนี้กันนะคะ ซึ่งเป็นแปลงที่ทำเลดีทำเลทองอยู่ในชุมชนนะคะ ซื้อไว้อยู่เองก็ได้ ซื้อไว้ค้าขายก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะสร้างเป็นโรงงานขนาดเล็กโกดังเก็บของได้หมดเลย จะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะคะ ซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ดีมากๆณตอนนี้เจ้าของขายถูกมากๆเลยในราคาเพียงแค่ตารางวาละ 4,500 บาทเท่านั้นเอง ที่ดินถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้อมรั้วทั้ง 4 ด้านแล้ว ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงประปาน่าจะผ่านแล้วด้วยนะ น่าจะผ่านเพราะไม่เห็นเลยอยู่ใต้ดิน เพราะว่าในซอยนี้มีคนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ที่นี่คือซอยบึงบอน 29/1 นะคะ เข้าซอยมาประมาณ 500 เมตร จากถนนคลองเลียบคลองฝั่งตะวันออกนะคะ เข้ามาประมาณ 500 เมตร ก็จะมาเห็นนะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นี่แค่ขับรถเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ก็จะอยู่ ด้านขวามือนะคะ ที่ดินของเราเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนที่โอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ 47 เมตร ความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่ประมาณ 33 เมตรนะคะ และด้านหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณะ ซึ่งถนนสาธารณะเนี่ยกว้างถึง 7 เมตรเลยนะคะ สิ่งสำคัญคือตรงนี้นะคะ มีชุมชนแล้ว มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบแล้วนะคะ และยังมีนะคะ ธรรมชาติอยู่หน้าแปลงของเรา นั่นก็คือจะเป็นวิวทุ่งนาที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะเจ้าของเองนะคะ ขายด่วนขายในราคาที่ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ถมดินเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้ ล้อมรั้วทั้ง4ด้านแล้ว มีประตูเข้าออกนะคะ และมีความปลอดภัย สูงมากๆเลยนะคะ นี่คือประตูรั้วด้านหน้านะคะโอ๋ก็ขออนุญาตเจ้าของนะคะ พอเข้ามานะคะรีวิวด้านใน ที่ดินรูปแปลงสวยจริงๆเลย เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตร นี่ด้านหน้าโอ้ติดป้ายอยู่นะ ป้ายโอเนี่ยคือลบลางหมดแล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนจะมองเห็นนั่นคืออะไรรู้ไหม QR code ทักไลน์โอนะคะ ทักทายนก นกมาร้องเรียกนะคะ ที่นี่คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ เรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่นะคะ ยังมีนก เสียงนก เสียงกบ เสียงเขียดที่เหมือนร้องเพลงให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้วันนี้ที่ผมเข้ามาทุกคนดูสิหญ้าสูงมากๆเลยนะคะ เอาจริงๆเจ้าของเองก็เพิ่งจะมาตัดไว้ยังไม่นานนะ แต่ว่า ด้วยพื้นที่ที่เราไม่ค่อยได้อยู่ดูแลเนาะ มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าจะดูเหมือนรกร้างนิดหนึ่งนะคะ แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เราตัดแป๊บเดียวก็คือจะสวยเลยนะ ที่ดินตรงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม นี่เลย เนื้อที่1ไร่เต็มนะคะ เจ้าของขายเพียงในราคาตารางวาละ 4,500 บาท หรือว่าไร่ละ 1,800,000 บาทนะคะ ตรงนี้ราคาที่โอแจ้งคือเป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะภายในพื้นที่ตรงนี้นะคะเจ้าของเองได้มีการถมดินไว้แล้ว ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆไว้ให้เราบ่อหนึ่งนะคะ เอาไว้เราทำประโยชน์ต่างๆนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ถมปิดได้บ่อก็น่าจะไม่ได้ลึกมากนะคะตรงนี้อีกหนึ่งบ่อแล้วก็จะทำเป็นโคกไว้ส่วนหนึ่งโคกก็คือเหมือนถมดินไว้ เพื่อเจ้าของเองมีความตั้งใจนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะปลูกบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ มันไม่แน่นอนนะคะเจ้าของก็เลยตัดสินใจขายที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลด้วยนะคะพื้นที่ตรงนี้เจ้าของเองยังไม่ได้ปลูกอะไรที่แบบ เป็นจริงเป็นจังนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมีต้นเขาเรียกอะไรนะ ที่ออกตามธรรมชาติ มีต้นมันสำปะหลัง มีต้นไม้ที่วัชพืชที่เกิดขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนชมแบบละเอียดเลยนะ ลักษณะรูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แสงกำลังลงเลย ถือว่าสวยเลยนะ ราคา 1,800,000 บาท เนื้อที่1ไร่โฉนดคุดแดงนะคะ ที่นี่ซอยบึงบอน 29/1 อยู่ที่คลอง8หนองเสือนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่จะมาจากดูโฮมเนาะ ดูโฮมรังสิตคลอง7นะคะ ก็จะห่างกันประมาณ 12 กิโล จากตรงนี้เราจะไปโรงพยาบาลพระเทพก็ห่างกันประมาณ 20 กว่าโลเองนะคะ ถือว่าใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะคะ ใกล้โรงเรียนใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และสิ่งสำคัญคือมีเพื่อนบ้านล้อมรอบด้วยนะคะ เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้กันก่อนว่าเป็นยังไง ทุกคนพร้อมไหมตอนนี้โอพร้อมจะพาชมแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่1ไร่เต็มนะคะ ล้อมรั้วทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้าน ซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะ นี่คือซอยบึงบอน 29/1 นะคะนี่ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ตรงที่เราจอดรถอยู่ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่ดินได้บรรยากาศได้วิวที่แบบว่าเขียวขจีสวยมากๆเลยนะคะนี่ ซึ่งก็จะเป็นวิวนะคะ ทุ่งนานี่เลยค่ะ ถัดไปตรงนี้นะคะที่มีต้นมะพร้าวสวนมะพร้าวอันนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะคะนี่ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะคะเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลยท่านใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะทุกคนนี่ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะไม่ใช่ซอยตันนะสามารถขับรถทะลุออกไปได้นะคะไปถึงคลองแอนตรงนี้คือคลอง8หนองเสือนะคะทะลุไปตรงนี้ก็คือจะเป็นคลองแอน8แล้วก็ข้ามคลองไปก็จะเป็นคลอง9พอดีเลยนะคะภายในพื้นที่ตรงนี้นะคะเนื้อที่1ไร่เนี่ยลักษณะรูปแปลงสวยมากๆเลยติดถนนตรงนี้นี่คือถนนสาธารณะที่ มีความยาวติดที่เรานะคะประมาณ47เมตรนะคะส่วนถนนเองมีความกว้าง7เมตรนะคะขับรถเข้าออกสะดวกสบายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กนะคะเข้าออกได้เลยนะคะส่วนความลึกของที่ดินของเรานะคะก็จะประมาณ33เมตรนะคะบนเนื้อที่1ไร่เนี่ยเราจะได้รูปแปลงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะนี่ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะประปาก็อยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศแสงที่อาจจะดูแบบว่ามืดบ้างนะคะทุกคนตรงนี้นะคะโอ้ได้มีการติดป้ายไว้นะคะ นี่เลยแต่ว่าป้ายมองไม่เห็นมองไม่ชัดแล้วนะไม่เป็นไรค่ะก็ใครที่เข้ามานะคะก็สามารถสแกนนะคะเบอร์โทรได้อยู่ตรงนี้ เป็นไลน์นะคะนี่เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมภายในที่ดินกันนะถมดินตรงนี้เราถมดินเสร็จแล้วมีบ่อน้ำนะคะเรียกได้ว่าตรงนี้คือพร้อมที่จะสร้างบ้านได้เลยที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณนะคะ10เมตร วัชพืชนะคะอาจจะรกๆนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้นะคะเจ้าของเองไม่ได้ทำอะไรเนาะนี่ ย้อนแสงนิดนึงนะเดี๋ยวจะไปอยู่มุมนู้นเลยนะคะแล้วก็จะแพลนกลับมาให้ทุกท่านนะคะได้เห็นได้รับชมกันนี้เอาจริงๆตรงนี้เราสามารถที่จะขับรถเข้ามาในพื้นที่ได้นะแต่ว่าด้วย หญ้าที่สูงมากๆและเจ้าของเองก็ตัดมาหลายรอบแล้วนะคะมันก็ยังเป็นสภาพ ประมาณนี้เนาะต้องเข้าใจว่าเราไม่มีการอยู่ไม่มีการเข้าออกมันก็เลยจะเป็นสภาพประมาณนี้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ สังเกตนะคะของเราได้มีการถมดินนะคะเสมอกับถนนสาธารณะด้านหน้าเมื่อกี้โออยู่ตรงด้านหน้าเนาะด้านหน้ารั้วหรือว่าตรงถนนเห็นไหม นี่บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้นะคะ สวยมาก ภายในพื้นที่นะคะเนื้อที่1ไร่ของเราเนี่ยมีบ่อน้ำเนี่ยค่ะ1บ่อนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะคะทำสวนเกษตร บนพื้นที่ตรงนี้นะคะได้ดีมากๆเลยนี่ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นะคะยกระดับพื้นที่สูงนะคะจากพื้นที่เดิมไว้ประมาณ50เซนนะคะเจ้าของเองนะคะครั้งหนึ่งเคยจะสร้างนะคะบ้าน แต่ว่าณตอนนี้ไม่ได้สร้างแล้วนะคะขายที่ดินเปล่าเลย ตรงนี้เป็นโคกนะคะโคกยกสูงไว้นะคะนี่ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนโคกนะคะทุกคนแพลนให้ทุกคนเห็นสภาพบรรยากาศโดยรวมเลย ที่นี่คือเป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะคะ เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้กับสวนสัตว์คลองแปดนะคะ ซึ่งจะอยู่เนี่ยค่ะคนละซอยของเราอยู่ซอย 29/1 สวนสัตว์เนี่ยจะอยู่ 29 นะคะ ก็คือจะขยับเข้ามาแค่ซอยเดียวนะคะ นี่เราก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเห็นไหม เข้าออกตรงนี้ค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ทุกคน จากตรงนี้นะคะเราจะไป ชุมชนนะคะ ที่ทำการตำรวจชุมชนบึงบอนเนี่ยห่างกันแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง องค์การบริหารส่วนตำบลห่างจากตรงนี้ 1.7 กิโลเมตรนะคะ ที่ดิน1ไร่ล้อมไปด้วยชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยเราจะซื้อไว้นะคะ เพื่อจะอยู่อาศัยหรือว่าจะซื้อไว้นะคะ เพื่อจะทำเป็น บ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อไว้นะคะ เพื่อจะทำเป็น โรงงานขนาดเล็กโกดังนะคะ ก็เหมาะมากๆ เพราะว่าใกล้กับถนนรังสิตนครนายกห่างกันแค่ 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากตลาดนัดคลองแปดนะคะ หรือว่าตลาดวิลล่านะคะ ก็ประมาณ 6.7 กิโลเมตร ห่างจากดูโฮม 12 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลธัญญา 16 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลพระเทพนะคะ หรือว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ก็จะประมาณ 24 กิโลเมตรเอง ที่ว่าการอำเภอธัญบุรีห่างจากตรงนี้ 14 กิโลเมตรนะคะ จริงๆเราใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนใกล้มหาวิทยาลัยนะคะ มากมายที่ล้อมรอบอยู่บริเวณนี้นะคะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ที่นี่คือคลองแปดหนองเสือนะคะ อยู่ฝั่งตะวันออกพอดีเลย ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ราคา 1,800,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ราคานี้นะคะเฉลี่ยออกมาก็ตกตารางวาละ 4,500 บาท เท่านั้นเอง ราคาเดียวจบๆ ไม่มีค่าอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ